โอเค <coughs> ก็สวัสดีทุกคนนะคะ ก็เอาจริงๆ เราก็ไม่ได้เป็นคนที่เล่นเก่งอะไรมากมายนักหรอก มาเราจะมาเล่นเกม Call of Duty Mobile กันนะคะ ไม่ได้เล่นนานละ ถามว่าอยากลองเล่น Battle Royale ไหม ก็อยากลองนะ ไม่ใช่อะไร มีมันสวยอะ่ะ เฮ้ย Industrial Evolution สวยมากอะ่ะ Shadow เราจะมาลองลุยกัน บอกเลยว่าเพิ่งแตะแรงครั้งแรก ไป Go Go นะฮะ Duo PVF ไม่ ทำไมอะโซโล่สิจ๊ะ <coughs> survive คนเดียวสนุกกว่าเยอะ ดูสิ ฝีมือตกไหม ปรับเสียงลดลงนิดนึง เอาละ เราก็จะเล่นเป็นสายนินจา ง่ายดี สะดวกดีสำหรับเรานะ ได้ไหม ปุ๊บ ขึ้นไหม เออ ขึ้นได้ โอเค ได้อยู่ เอาละนะ ปุ๊บ ปุ๊บ เออ ได้ โอเค เดี๋ยว ตอนแรกจริงๆ ขอให้ได้แบบนี้นะ 3 4 5 6 7 8เฮ้ย ว้าวซ่ามากๆ เดี๋ยวนะขอปรับอะไรนิดนึงก่อนนะ 10 แล้ว เออ รู้ เร็วๆ รีบปรับให้เสร็จก่อน รีบปรับให้เสร็จ โอเค แค่นี้แหละ ไม่ได้เล่นนานนะฮะ ถ้ากากก็ขอโทษด้วย ไม่ได้ตั้งใจจะกาก แต่ก็ นั่นแหละ <laughs> ร้องไห้รอแล้ว เดี๋ยวดูสิ มีอะไรแจ้งมั้ยโอเค ไม่มี ไม่เกี่ยวเนาะ ดูสิ เขาลงกันพึบพับพึบพับพึบพับ แล้วกูละทำอะไร เขารีบลงกันจัง โอ้โห โดดพึบพับพึบพับ ไปละ เราจะไปทางนี้ เราจะไปในพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีคน จะพยายามไปในพื้นที่ที่ไม่มีคนเนาะ ล่อนให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้ ไป นี่ไง ไม่มีคนจริงๆ ไม่มีแม้กระทั่งของอื่นๆให้กูเลย เย้ สุดยอดมากเลย บัตรซบ เร็วเข้า ขึ้น เร็ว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  เอ๊ะ นั่นอะไร ไหนขอดูสิ โห กูมาอยู่ตรงไหนวะเนี่ย นี่คืออะไร เฮ้ย ลัคกี้มี โอ้ คำถามคือเอาอีโบมาให้กูทำไม ไม่ได้ใช้ โอ้ยแห่งสวยเอ้ย เอาละ สติต้องมาละ หน้าไม่ได้ ขวาได้ หลงท่าเนี้ย ปล่อย ปล่อยกู ฮึบ วิ่ง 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 ว้าว ลูก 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 โอเค รีบแก้เลย กูไม่ชอบอีโบอ่ะฮะ แง ร้องไห้แล้ว เร็ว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  คืออย่างน้อยๆอ่ะ ตอนเนี้ยต้องเปลี่ยนของให้เสร็จให้เร็วที่สุด ไปเร็ว โอ้ไม่เอานะ เร็ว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  คือปกติจะเป็นคนที่ไม่ค่อยลงอะไรแนวๆนี้อยู่แล้วด้วยก็เลยแบบ นะ เป็นไงล่ะ รอบนี้ผิดพลาด เร็วขึ้นแล้วไป โอ๊ย เชี่ยเสียงดัง อ่ะ โฮโร ยา เอายามา เร็ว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  โม จริงๆไม่มีของอะไรให้กูเลย โอเค ทันนี้แหละ มีไหม ไม่มี ขอบใจนะ โอ้ย เชี่ย เสียงดังมาก เออ ดีสิวะ โอ้ หลอดตายแล้ว 12 เกต อันนี้เปลี่ยนเลย โห 12 เกตอย่างเยอะ แม่เจ้า ร้องไห้แล้ว MSC มา เปลี่ยน Forgive มา Waste มา โอเค อุ่นใจ นิดนึง ขอเช็คก่อนนะ โอ้ ใช่ เร็ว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  ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ดีครับ ประเสริฐจริงๆ โอเค โอ้พ่อ โอ้ย อ้าว เจ็บ ดู ปัก สเปรย์ฉีดพ่นหน่อย อะดรีนาลีน ลองบาเรล ควิกดรอ เวส นี่ นี่สิวะ เปลี่ยนแล้วเอาเป็นนี่มา โฟกิฟ เฮฟวี่แม็ก กระสุน เยี่ยม โด forgive มา อุ๊ปส์ งานเข้าละ จำได้ว่ารู้สึกว่าในบ้านนี้จะมีของ ใช่ มีกระสุน จำได้ละ อืดโฮโล เยี่ยม อุ่นใจ อีกนิดนึง กระสุน นี่ เจอละ กระสุนเขียว ยา กระสุนเขียว โอเค ครบ ชิ่ง โอเค ไม่มีอะไรละ ไปเลยดีกว่า วิธีเล่นของเจ้านี่ก็จะเป็นแบบแนวแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นแนวที่ไม่ค่อยอยู่กับสถานที่ใหญ่ๆอะไรอย่างนี้ เอ้ย อันนี้ชักโอเคแล้วนะ เอามา ต้องใช้แล้วล่ะ สต็อกมา ย้อนกลับไป เอาของนั่นมา โอเค ทุกอย่างพร้อม เอาละ เช็คสิ คือจะเป็นคนที่แบบอย่างน้อยๆ คืออันนึงอะ อ่าฮะ แววแววละ กูว่าแล้ว เฮ้ย ตายสิ ดีนะ มีเจ้านี่อยู่ ขอบคุณมากเลย เปลี่ยนได้ไหมอะ อ่ะฮะ ได้แต่แบบเบิร์สว่ะ ขออภัยด้วย ฮ่าฮ่า กูร้องไห้แล้ว เอ๊ะ กดอะไรวะ เอ้ยอะ ได้นะ โอเค กระสุนนี้จะหาง่ายๆหน่อย ถามจริง เร็วไปเปล่า ขอเคลียร์กระสุนก่อนนะ ทิ้ง อันนี้ทิ้ง ไม่ได้ใช้ โอเค เราจะวิ่งแบบ lightweight นั่นแหละ เจอค่อยปะทะ ไม่เจอเฉยๆไว้ โอ้ โฟกิฟ ลืม ไปละ หวังว่าคงไม่เจออะไรพีคๆระหว่างทางนะ <coughs> โอ้โห โอ้ยืนเป็นพระประธานเลยแม่ ตะกี้อะไร ตาฝาดใช่หรือไม่ เฮีย ใจลูกไปอยู่ตะตุ่มเลยเมื่อกี้ ไม่ฝาดแล้ว กูว่าไม่ฝาดแล้ว โอเค กูว่าไม่ฝาดแล้วล่ะ โอเค กูว่าไม่ฝาดละ ชัดเลย กระสุนนี่ โอเค ยามา อะไรอีก เอาคูณ3มา แล้วก็ อะไรที่เกะกะเกะกะ อยากเอาออกมากเลยอะบางอันอะ โอเค ไม่น่ามีอะไรละ คว้าของได้รีบคว้า เอ้ย M4 เอาไงดี เอาไงดี เอาลูกแม่มา ใช่ค่ะ เนี่ยลูกรัก <coughs> โอเค ขอ เอาไปอัตโนมัติแล้วกัน single shot ไม่น่า work โอ้ กูขอโทษ กูลืมตัว เชี่ยเอ้ย ลืม เดี๋ยว ทายาหมอก 20 กล่องเดี๋ยวก็หาย อ้าว เจ็บ ขออีกสักอัน โอเค รอดละ หลังจากเนี้ยต้องระวังให้มากขึ้น 12 เกต เอามา เป่ายา ไม่ เป่าเต็มอีก เอ้ยระยำตำบอลจริงๆ อันนี้ ทิ้งทั้งหมดซะ ไม่ได้ใช้ อันนี้ forgive อันนี้ทิ้ง นี่ทิ้ง อะไรทิ้งได้อีก นี่ทิ้ง นี่ทิ้ง นี่ก็ทิ้ง กูนึกแล้ว ดีนะ ได้ยินพอดี โอเค เอาละ วิ่งได้ละ หาของอะไรได้ รีบกวาดและรีบไป เปลี่ยนกระเป๋าได้ยิ่งดี แม่งเอ้ย ชีวิตเหลือเกิน แม่งกับหนังชีวิตแล้วเมื่อกี้ โอเค 12 เกตเอามา ปืนนี้แม่งเพิ่งได้ใช้นะเนี่ย ปกติใช้เป็นลูกซองชัก แปลกใหม่ไปอีกแบบ เดี๋ยวนะ มี M14B ไม่สน เอาละ ควรต้องวางแผนใหม่ ระหว่างนี้ อ่ะ ติด เดี๋ยวนะ ขอเคลียร์ใจกับของกูก่อนนะ โอเค ดอทก็ดอทมา เดี๋ยว ไปดูสิ โอ้โห บีบไปนู่น เยี่ยมจริงชีวิตนี้ ไอ้ให้ตายสิ scope ซูมไม่ได้ น่าหงุดหงิดเว้ย โอเค ยังไม่ต้องก็ได้ เรามีเวลา 17 วิในการเดินกลับเข้ากล่องคืออะไร เดินเข้าวง 17 วิ มา เข้าที่แคบ ต้องใช้วิธีนี้ ซ้าย ขวา อันนี้ช้าไป ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่ง <coughs> First Aid เอามา ซ้าย เรียบร้อย ดึกแล้วเชียว โอเค ทุกอย่างพร้อม เอาละ เช็ค นี่เอามา นี่เอามา ที่เหลือ เอาละ โอ้ ขวัญหนา หนาชิบโป่ง เอาละ ไป ซ้ายมี อยากอัปเกรดของนะ แต่ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ โอเค ไปดีกว่า อย่าซนเยอะ เดี๋ยวได้ตายโหงก่อน <laughs> เอานะ เพิ่งเล่นแรกๆด้วย อะไรเอ่ย หัวไวๆ เมื่อกี้ หรือกูตาฝาด โอ้ เลย เนี่ย อยู่ขอบวงเนี่ย <laughs> รอได้กระเฮียแล้ว สภาพตอนเนี้ย โอเค มันบีบมาใกล้เรามาก อัตตรายนั่นไง นึกแล้วใช่ เราจะรอดูพวกเขา โอเค ทำไมเสียงแปลกๆวะ เสียงปืนแปลกๆ เสียงปืนแปลกจริงนะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวดูสิ อัตโนมัติไม่น่า work อีกอย่าง scope ก็ไม่มี ขวา นึกแล้วใช่ ซ้าย เห็นนะ โอ้ยเชี่ย โอ้ย เกือบไป เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว รีบใช้ให้ไวเร็ว อ้าย ปิดกระเป๋าสิ ลูก ออกมา เร็ว อะดรีนาลีนมา กระสุนมา ปัก โอเค เชี่ย ตกใจ โอ้ย นั่นไง โอ้ย โอ้ยเชี่ยโอ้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  ไม่เล่นแบบนี้ขอร้อง เจ็บจริงนะเนี่ย เจ็บมากเมื่อกี้เนี่ยเฮีย ซ้าย ได้ยินเสียงแว่วๆ
Chip terminal is almost ready.
ไปเร็ว เวลามีไม่เยอะ ตรงนี้แสดงว่ามีคน Ship terminal เปิดหน่อย
Safe zone is collapsing.
โอเค
Airdrop has been delivered.
โอเค
Chip ready for upgrade.
เรียบร้อย แม่ง จังหวะนรกหลายช็อตมากเลยเมื่อกี้ แย่มาก อีกอย่างหนึ่งคือตะกี้เข้าไปเก็บก็ไม่ทันละ ดังนั้น ซ้ายเรายังไม่ไป ไปทางนี้ก่อน โอ้ยเชี่ยโอ้ยกูว่าแล้วเชียว ใครสั่งใครสอนให้ทำแบบนี้ฮะ แสดงว่าน่าจะตามมาจากเมื่อกี้ บ้านเมื่อกี้นั่นแน่ อะดรีนาลีนมา ยามา แล้วก็สโคปมา ต้องใช้ละ เราต้องเข้าไปในบ้านสักบ้านหนึ่งก่อน ซ้ายมีคน ไว้ก่อน โอเค เบรกไว้ตรงนี้ โอเค จอดแป๊บหนึ่ง ขอจัดการของก่อนนะ โอเค อันนี้เอาออก ส่วนนี้ทิ้ง โอเค พื้นที่ตรงนี้เราเสี่ยงมาก แสดงว่าน่าจะมีคนยึดพื้นที่ด้านบนไว้อยู่ ดังนั้น รีโหลดให้พร้อม โอเค สบายใจ มีคน ยาตอนนี้จะหมด ยาไม่พอแน่ถ้าต้องบวกอะดังนั้นต้องหลอย 50 วิ ทัน เปลี่ยนเกราะเลย อู้ อู้ ค่อยมาซะด้วย นี่ไงกูนึกแล้ว แม่งเอ้ย กูนึกแล้วเชียก็ว่าได้ยินเสียง อย่าวิ่งมาอย่างนี้
Chip terminal is almost ready.
อุ๊ปส์ ต้องไปละ โอเค เข้าวงให้ไวเลย นั่นคนหรือเปล่า นั่นกล่อง
The safe zone is collapsing.
แสดงว่าตรงนี้มีปะทะกันแน่ๆ เอาละ ขวา ได้ยินละ
Only two players left. Almost there.
ปุ๊บ โอ้ โอ้ แม่งไหลจังหวะนรกชิบหายเลย อู้หูไม่ทัน ไม่เป็นไร พลาดเอง
เตย
ที่สองก็โอเควะ
เตย ทำไมเมนกูไม่ตายก็พิการวะมึง
โอเคไม่เป็นไรรอด ที่สองก็ยังโอเควะ
เมนไม่ตายก็เมนพิการได้ ใครโอเคไปก่อนเลยเหี้ย
แม่ง ระยะไกลด้วยสู้ไม่ไหวจริงๆว่ะ โอเคเริ่มต้นได้ดี ก็มีแค่นี้แหละไม่ได้อวดฝีมือหรอก ก็ขอบคุณมากทุกคนที่ ชมกันเนาะโอเคไปละ